น้องอาจจะเลี้ยงไม่รอดหลังจากคลอดออกมาน้องจะมีอายุที่สั้นประมาณ1เดือนหรือนานสุดคือ1ปีคือในความเป็นมนุษย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนอกจากอธิษฐานกับพระเจ้า สวัสดีค่ะข้าพเจ้าชื่ออัญชลีนาคฟักนะคะปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านผ้าม่านอยู่ที่เต็งหนามชื่อร้าน PN Design ผ้าม่านค่ะ
Sweet the sound that saved a wretch like me.
ข้าพเจ้าอยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเมื่อ5ปีที่แล้วข้าพเจ้าตั้งครรภ์แล้วก็ มีการเจาะน้ำคร่ำเพราะว่าข้าพเจ้าอยู่ในช่วงวัยอายุที่มีความเสี่ยงสูงปรากฏว่าผลตรวจโครโมโซมของน้องผิดปกติคุณหมอแจ้งว่าน้องมีผลโครโมโซมคู่ที่13ที่ผิดแล้วก็หมอใช้คำพูดว่าน้องอาจจะเลี้ยงไม่รอดคือหลังจากคลอดออกมาน้องจะมีอายุที่สั้น ประมาณ1เดือนหรือนานสุดคือ1ปี เมื่อข้าพเจ้าได้รับฟังก็มีความรู้สึกเสียใจแล้วก็มีสภาวะจิตใจที่ย่ำแย่มากๆนะคะในการได้ยินที่คุณหมอพูดตอนนั้นก็คือขอบคุณพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าแล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือให้น้องออกมาปกติแม้ว่าเราจะอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วแต่สภาพจิตใจของเราคือ มันเศร้าโศกมากพี่น้องก็เลยได้ผู้นำพี่น้องที่คริสตจักรซึ่งณตอนนั้นข้าพเจ้าอยู่ที่บางกระทุ่มก็จะมีอาจารย์บัวขาวที่จะคอยหนุนใจคอยอธิษฐานเผื่อตลอดเวลาแล้วก็พี่น้องก็มีโอกาสได้มาหนุนใจมาให้กำลังใจ คือสภาพจิตใจของเราก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วคุณหมอขอตรวจผลเลือดซ้ำในผลการยืนยันครั้งที่2และช่วงที่เรารอผลตรวจเลือดครั้งที่2เนี่ยค่ะข้าพเจ้ามีภาวะแทรกซ้อน มีอาการท้องแข็งบ่อยขึ้น ซึ่งเสี่ยงกับการคลอดก่อนกำหนดแล้วก็มีภาวะหัวใจของน้องที่เต้นผิดปกติ ทำให้ต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลบางกระทุ่มแล้วถูกส่งตัวมารักษาต่อที่โรงพยาบาลพิษณุโลก ซึ่งช่วงนี้ค่ะเป็นภาวะจิตใจที่ย่ำแย่มากกว่ารอบแรกเพราะว่าภาวะที่เกิดขึ้นกับเรากับผลโครโมโซมที่ออกมารอบแรกค่ะมันชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกัน มันทำให้เรามีความกลัวมีความกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ข้าพเจ้าเลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างในชีวิตของข้าพเจ้าขอพระเจ้าเมตตารักษาน้องในสิ่งที่คุณหมอบอกให้น้องออกมาปกติมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้เขาเป็นเด็กที่มีอวัยวะที่ครบ32และขอพระเจ้าเมตตาให้น้องเป็นเด็กผู้หญิงคือในความเป็นมนุษย์ของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนอกจากอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ได้คุยกับสามีว่า ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรเราจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะพี่น้องเมื่อถึงเวลาที่เราไปฟังผลตรวจรอบที่2คือระหว่างที่เรานั่งรออยู่หน้าห้องตรวจเนี่ยค่ะมันมีความกังวลลึกๆกับสิ่งที่เราจะได้ยินอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าของข้าพเจ้ายิ่งใหญ่พอข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเรื่องทุกสิ่งเมื่อเข้าไปในห้องตรวจคุณหมอก็ได้พูดว่าคุณแม่คะน้องปกติดีทุกอย่างนะคะแล้วน้องก็เป็นผู้หญิงด้วยคือข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้ามากคือตอนนั้นข้าพเจ้ารู้ว่าคำว่าพระคุณพระเจ้าที่แสนชื่นใจมันเป็นอย่างไรพี่น้องคือมันมีความดีใจมีความปลาบปลื้มใจรู้ว่าพระเจ้ารักเรามากพระเจ้าฟังคำร้องทูลของเราพระเจ้ายิ่งใหญ่พอพระเจ้าทำการอัศจรรย์ในท่ามกลางครอบครัวของเราซึ่งน้องก็ออกมาปกติแล้วก็แข็งแรงเป็นเด็กที่มีสุขภาพแข็งแรงมาก หลังจากที่ข้าพเจ้าคลอดน้องข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ที่พิษณุโลกเปิดร้านทำผ้าม่านร้านเล็กๆซึ่งระยะเวลาที่เราอยู่ที่นั่นก็ประมาณ4ปีนะคะคือเราไม่ได้ประสบความสำเร็จในตอนแรกเราเริ่มต้นด้วยการติดลบเราไม่มีเลขหนึ่งให้ได้นับเพราะว่าเรามาจากศูนย์ก็เห็นถึงความขัดสนความขาดแคลนเห็นถึงความทุกข์ยากที่เราได้เผชิญอยู่ในตลอดเวลา4ปีก็มีบางครั้งข้าพเจ้าแอบสงสัยนะคะข้าพเจ้าก็เลยพูดกับพระเจ้าว่าพระเจ้าค่ะพระเจ้าให้ลูกมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรเข้าปีที่5ค่ะข้าพเจ้าได้มาดูร้าน แห่งใหม่ที่เต็งหนามข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าอยากได้ร้านตรงนี้แต่ด้วยความที่เรายังไม่ได้ประสบความสำเร็จการเงินเราไม่มีเพียงพอพี่น้องเงินมัดจำร้านเราก็ไม่พอนะคะข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าขอให้ข้าพเจ้าจองร้านนี้ได้ในราคาที่ 2,000 บาทจากเงินมัดจำ 15,000 ข้าพเจ้าก็โทรคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็เสนอมาเลยว่าพี่จะทำสัญญาให้หนูจองก่อนในจำนวนเงิน 2,000 บาทตามกับที่เราอธิษฐานไว้กับพระเจ้า และเมื่อย้ายเข้ามาเราต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนครบข้าพเจ้าก็มีไม่พอข้าพเจ้าก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ให้พี่น้องช่วยอธิษฐานเผื่อพี่น้องก็ได้อธิษฐานเผื่อเมื่อถึงเวลาเงินก็ยังขาดอยู่ค่ะก็มีพี่น้องมีผู้นำช่วย support ช่วยเหลือจนข้าพเจ้าย้ายมาอยู่ที่ร้านนี้ได้ข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้านะคะร้านนี้เป็นร้านที่ เริ่มต้นด้วยความรักของพระเจ้า และเป็นร้านที่เริ่มต้นด้วยความรักของพี่น้องที่มีในท่ามกลางชีวิตของข้าพเจ้าเราเห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าตั้งแต่เดือนแรกที่เรามาค่ะหน้าที่การงานของเราได้รับการอวยพรแบบก้าวกระโดดกระโดดไปทีละ 2-3 ขั้นเลยค่ะงานในร้านของเรามีเพิ่มมากขึ้นแล้วเรามีเพียงพอสำหรับการใช้จ่ายมีเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นมีเพียงพอสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องมีเพียงพอสำหรับการหยิบยื่นให้สังคมคือเรามาจากการไม่มีเลยพี่น้องแต่เราวันนี้เรามีที่เรามีได้โดยพระคุณของพระเจ้าค่ะไม่ได้ความสามารถของเราเลย คือณที่เศรษฐกิจตกต่ำในสภาวะโรคระบาดเราเดินสวนกับสภาพสังคมที่เกิดขึ้นเราเห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าเรามีงานตลอดมีจนบางครั้งเราทำไม่ทันเราก็เห็นถึงว่าเมื่อเราตัดสินใจดำเนินชีวิตกับพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าแล้วใช้ชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างถูกต้องพระเจ้าจะอวยพรคนของพระเจ้าให้สูงขึ้นข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าให้เราอธิษฐานให้เราวางใจในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าของเราอ่ะเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เพียงพอแล้วไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าของเราทำไม่ได้ค่ะ